สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมครับตู่ครับวิโรจน์ธัญหารครับกับ ShowroomOnair นะครับวันนี้ผมพามาที่ถนนบางนาตราดกิโลที่ ยี่สิบ เศษๆนะครับถามว่ามาทำไมเรามาที่สถาบันต้องบอกว่าฝึกอบรมการขับขี่รถจักรยานยนต์ของ yamaha นะครับหรือเราเรียกกันสั้นๆว่า วาย อาร์ เอ ถามว่ามาทำไมครับวันนี้พามาลองในเรื่องของรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ของ yamaha นะครับนั่นก็คือ All New Nmax ส่วนมันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับทาง yamaha เขาจะมาบรรยายสรุปให้ฟังว่าไอ้เจ้า All New เนี่ยมันมีการปรับตรงไหนอะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยวพาไปชมแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปลองขี่กันดูแล้วก็มาสรุปกันครับว่าเจ้า Nmax ตัวใหม่เนี่ยใหม่แกะกล่องเนี่ยมันโดดเด่นตรงไหนยังไงยังไงกันบ้างแต่เท่าที่ผมทราบมาก็คือว่าเขาเปลี่ยนใหม่หมดนะแล้วก็ราคาก็ต้องบอกว่ามีการปรับขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นแต่สิ่งที่ได้มาค่อนข้างจะเยอะตามผมไปดูครับ
บอกว่าเจ้า All New Yamaha Nmax เนี่ยมีอะไร เด่นๆนะครับ แล้วก็ดูแล้วเอ้ยใหม่จริงๆสำหรับตัวนี้ หรืออะไรที่มีพัฒนาขึ้นมา อันดับแรกเลยครับเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะแน่นอนสิ่งสำคัญของรถมอเตอร์ไซค์ก็คือในส่วนของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ยังคงใช้คอนเซปต์ในส่วนของ เครื่องยนต์แบบ Blue Core อยู่นะครับคอนเซปต์ของ Blue Core นะครับเครื่องยนต์ยังเป็นแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี มี สี่ วาล์วนะครับ แล้วก็การทำงานของวาล์วมีในส่วนของ วี วี เอ เข้ามาด้วย ยังคงติดตั้งสำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้ของ All New Yamaha Nmax สุดท้ายนะครับ เราจะพูดในเรื่องของเทคโนโลยีที่เป็นเรื่องของลูกสูบแบบ forged หรือลูกสูบแบบตีอัดขึ้นรูป นะครับ จริงๆมันก็มีนานแล้วในเรื่องของเทคโนโลยีลูกสูบ แต่อยากจะหยิบยกขึ้นมาพูดในจุดเด่นของตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ด้วย เพราะว่ามันช่วยได้หลายๆอย่างในส่วนของลูกสูบ ถ้าไม่มีลูกสูบแน่นอนครับกำลังเครื่องยนต์มันไม่เกิด นะครับ ในตัวส่วนนี้ ส่วนที่สองที่พูดในเรื่องของสมรรถนะ นะครับ พูดถึงสมรรถนะที่สุดแม็กก็คือในเรื่องของระบบเบรก เอ บี เอส ต้องบอกว่าเพิ่มความมั่นใจสำหรับผู้ใช้งาน ยังคงแนวแนวคิดหรือให้ในเรื่องของฟังก์ชันสมรรถนะเดียวกับตัว Nmax เก่า ก็คือในเรื่องของระบบเบรกแบบดิสเบรก แน่นอนครับดิสเบรกเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในการเบรกที่ดีแล้ว ยังเพิ่มในเรื่องของออปชันการป้องกันล้อล็อกก็คือระบบเบรกแบบ เอ บี เอส ซึ่งผู้พี่บอกว่าเข้าใจแน่ว่า เอ บี เอส มันคืออะไรนะครับ และมันดียังไง ยังถูกใส่เข้ามาในตัว All New Yamaha Nmax อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะเป็นตัวเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามาก็คือในส่วนของระบบ Stop Start System นะครับ ระบบ Stop Start System ของ Yamaha นะครับ เราเรียกชื่อตามนี้ ซึ่งวัตถุประสงค์ก็เพื่อช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ มากับการทำงานร่วมกับตัว Smart Motor Generator นะครับ ซึ่งแน่นอนก่อนหน้านี้มีใส่มาแล้วก็คือในรุ่นของ Aerox นะครับ ในรุ่นของ Aerox ที่ใช้ตัว Smart Motor Generator ซึ่งแน่นอนความเขาเรียกว่าความนุ่มนวลหรือความเงียบหรือความเร็วในการสตาร์ทมันจะช่วยขึ้นมาได้เยอะนะฮะ อีกส่วนหนึ่งในเรื่องของการออกแบบคือสไตล์ตัวรถนะครับ สไตล์ตัวรถมันตอบโจทย์ลักษณะของ Max Series ก็คือตระกูลนะที่ถ่ายทอดความเป็น Max Series ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ใน T-Max หรือพี่รองลงมาในส่วนของ X-Max งั้นตัวนี้กลับเข้าหาในส่วนของความเป็น Max Series มากขึ้นในเรื่องของไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ดีไซน์ความเป็นสปอร์ตดุดันมากขึ้น เพิ่มเหลี่ยมเพิ่มมุมมากขึ้นนะครับ ถ้าดูจากตัวเก่ามันเลยดูให้มันบึกบึนดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ด้วยฟังก์ชันไฟ แอล อี ดี ที่เป็น Full แอล อี ดี ทั้งหน้าและหลังนะครับงั้นมันตอบโจทย์สวยงามและมันดีครบฟังก์ชันการใช้งาน ส่วนจะสว่างมากหรือให้สเปคมาจำนวนหลอดเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งคือเรื่องของ Smart สุด Max Smart สุด Max กับในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะครับ อันดับแรกที่เปลี่ยนไปก็คือในเรื่องของเรือนไมล์นะฮะเรือนไมล์ยังตอบโจทย์นะครับ ผมบอกว่าไม่ได้เพิ่มจากตัวเก่าในเรื่องของฟังก์ชันแต่ดีไซน์เปลี่ยนใหม่นะครับ อะไรที่มันจะต้องใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นก็ปรับดีไซน์ขึ้นมาให้มันโดดเด่นมากขึ้นนะครับ แต่ยังคงครบนะครับ แล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวกุญแจ Smart Key นะครับ หรือที่เราเรียกว่า Keyless มีเจ้า All New Yamaha NMAX นะครับ รุ่นเดียวเท่านั้นนะ ไม่มีเลือกรุ่นว่าเป็นกุญแจธรรมดาหรือกุญแจ Smart Key นะครับ ก็คือตอบได้เลยเป็นกุญแจ Smart Key นะฮะอย่างเดียว แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือกล่องเก็บของด้านหน้านะครับ ปัจจุบันเราเห็นว่าผู้ใช้งานเนี่ยมันจะตอบโจทย์สำหรับผู้ใช้งานได้เยอะในเรื่องของกล่องเก็บของด้านหน้า ปกติจะมีเฉพาะที่ใต้เบาะอย่างเดียวแล้วด้านหน้าที่ต้องมีด้วย ไม่ว่าจะของเล็กๆน้อยๆนะครับงั้นในส่วนของ All New จะ Yamaha NMAX ให้มาทั้งซ้ายและขวานะครับ ด้านซ้ายสามารถที่จะเก็บอย่างน้อยขวดน้ำ หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรได้นะครับ แล้วก็แถมมาในส่วนของตัวชาร์จ ดี ซี Socket ประมาณขนาด หนึ่ง แอมป์ให้มาด้วยสำหรับการชาร์จโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ ในกรณีฉุกเฉินจริงๆนะฮะ แล้วด้านขวาก็เป็นในเรื่องของกล่องนะครับ ก็มีพร้อมฝาปิดนะครับ แต่ล็อกไม่ได้นะ พร้อมฝาปิด แล้วก็ในส่วนของการที่จะใส่สมาร์ทโฟนขนาด หนึ่งนิ้วได้สบายเลยนะครับ นะครับ ความยาวของตัวรถสั้นลงนะครับ ความยาวของตัวรถสั้นลงหายไป ยี่สิบ มิลครับ หรือพูดง่ายๆ ถ้าเราเข้าใจก็คือ สอง เซนนะครับ ใน สอง เซน ถามว่า สอง เซนพอหายไปอะไรบ้าง หนึ่ง ผมข้ามมาตรงนี้ก่อนนะครับ ฐานล้อนะครับ ฐานล้อสั้นลงก็คือศูนย์กลางของล้อหน้าถึงล้อหลังนะครับ หายไป สิบ มิลจาก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ หายไป สิบ มิล นี่คือความยาวของตัวรถที่สั้นลง อีก อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของบังโคลนหลังนะครับ บังโคลนหลังดีไซน์ใหม่ให้สปอร์ตมากขึ้น งั้น การยื่นออกไปมันก็น้อยลงนะครับ ทำให้ดูสั้นลงสปอร์ตมากขึ้น มันเลยเป็นความยาว ทำให้ความยาวของตัวรถเนี่ยลดลงไป ความกว้างครับเท่าเดิม เจ็ดร้อยสี่สิบ นะฮะ แฮนด์ซ้ายถึงแฮนด์แฮนด์ขวาปลายแฮนด์นะครับ ความสูงโดยรวมตัวรถนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ สูงขึ้นมาครับ สูงขึ้นมา สี่สิบห้า มิลนะ สี่เซนครึ่ง แต่ว่า สี่เซนครึ่งเนี่ยที่สูงโดยรวมไม่ใช่ความสูงของตัวรถที่แท้จริง แต่เป็นความสูงที่วัดจากพื้นที่ล้อติดพื้นจนถึงชิวด้านหน้านะครับ ชิวด้านหน้าที่มันดีไซน์ให้ใหญ่ขึ้นรับกับตัวรถ แล้วก็ติดตั้งให้มันสูงขึ้น งั้นผมจึงเรียกว่าความสูงโดยรวมของตัวรถมันจะขึ้นมา สี่สิบห้า มิลนะครับ แต่ตัวรถจะดูเตี้ยลงนะครับ ความสูงจากพื้นถึงเบาะนั่งยังคงเท่าเดิมนะฮะ เจ็ดร้อยหกสิบห้า นะครับ บางคนก็เกิดสงสัย อ้าว รถเตี้ยแล้วทำไมความสูงจากพื้นถึงเบาะเท่าเดิม ความดีไซน์ในเรื่องของเบาะหนาขึ้นนั่งสบายมากขึ้นครับนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เราไปฟังกันมาแล้วนะครับในเรื่องของข้อมูลเทคนิคในเรื่องของส่วนต่างๆว่ามีการปรับปรุงอะไรกันบ้างก็รวมๆก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนกันตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องเครื่องยนต์ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมแต่ก็มีการปรับปรุงกันเดี๋ยวผมไปลองขี่แล้วเดี๋ยวผมมาสรุปอีกทีครับขี่แล้วตัวนี้กับตัวเดิมมันให้อารมณ์หรือให้ฟีลลิ่งที่แตกต่างกันแบบไหนอย่างไรกันบ้างตามผมไปครับ ครับคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่า มีโอกาสได้ลองขี่ในสนามสั้นๆนะครับ แต่ว่าครูฝึกก็แบ่งเป็น station ต่างๆ เพื่อให้เราได้ลองลิ้มรสเจ้า All New Nmax เนี่ยนะครับ หนึ่งห้าห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เนี่ยนะครับ ว่ามันมี feeling ยังไงบ้าง ก็ลองในเรื่องของทางโค้ง เรียกว่าลองในเรื่องของระบบ เอ บี เอส นะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น เอ บี เอส ทั้งล้อหน้าล้อหลังเลย ซึ่งต้องบอกว่าในคลาสนี้เขาเป็น รุ่นเดียวนะครับที่มีระบบพวกนี้แล้วก็อย่างที่เราเห็นว่ามีการปรับปรุงตั้งแต่หัวจรดท้ายที่ผมบอกใช่ไหมครับว่าน้ำหนักตัวมากขึ้นอะไรขึ้น คราวนี้ผมขี่แล้วผมได้อะไรบ้าง สิ่งที่ รู้สึกตั้งแต่ตอนสตาร์ทเลยนะก็คือความ นุ่มนวลนะครับ ความนุ่มนวลการเดินของเครื่องยนต์เนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันนุ่มนวลขึ้นนะครับ และพอเราขี่ออกไปทันทีที่ออกตัวน้ำหนักที่บอกว่าเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเราไม่รู้สึกว่าไอ้เจ้าน้ำหนักเนี่ยมันเป็นอุปสรรคในการขี่ในการออกตัวนะครับ แต่ต้องบอกว่าในความสนุกสนานของการขับขี่ อาจจะไม่ใช่จุดขายของเขาอยู่แล้ว ผมว่าเขาเป็นรถค่อนข้างจะสุภาพ แล้วก็มีความคล่องตัวสูง แต่สิ่งที่ผมได้รับค่อนข้างจะชัดเจนเลยคือ balance ของรถนะครับ การควบคุมรถเนี่ยผมว่าควบคุมง่าย แล้วก็ balance ค่อนข้างจะ โดดเด่นมากนะครับสำหรับตัว Nmax ตัว All New ตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าตัวเนี้ยมันใหม่หมดจริงๆ ตั้งแต่หัวจรดท้ายการ สิ่งต่างๆที่ทำมาเนี่ยต้องบอกว่า ผมว่า Yamaha ให้อะไรเยอะขึ้นกับตัว All New Nmax หนึ่งห้าห้า ครับ